ช้างใหญ่เข้ามาหาท่านในเวลากลางคืน คืนวันหนึ่งในพรรษา ทราบว่าท่านจำพรรษาอยู่ด้วยกันสององค์ เวลาดึกสงัดท่านกำลังนั่งภาวนาอยู่ในกุฏิเล็กๆ ขณะนั้นช้างใหญ่เชือกหนึ่งที่เจ้าของปล่อยให้ไปเที่ยวหากินตามลำพังในป่า ไม่ทราบว่ามาจากที่ใด เดินตุ้มเตี้ยมเข้ามาในบริเวณด้านหลังกุฏิท่าน และเดินตรงเข้ามาหากุฏิท่าน แต่เผอิญกุฏิด้านหลังมีม้าหินใหญ่ก้อนหนึ่งบังอยู่ ช้างจึงไม่สามารถเข้ามาถึงตัวท่านได้ พอมันเข้ามาถึงหินก้อนนั้นแล้ว ก็เอางวงสอดเข้ามาในกุฏิจนถึงกลดและมุ้งศีรษะท่าน ที่ท่านกำลังนั่งภาวนาอยู่ เสียงสูดลมหายใจดมกลิ่นท่านดังฟูดฟาด จนกลดและมุ้งไหวไกวไปมา และเย็นไปถึงศีรษะท่าน หลวงปู่ขาวเองก็นั่งภาวนา บริกรรมพุทโธพุทโธอยู่อย่างฝากจิตฝากใจ ฝากเป็นฝากตายไว้กับพุทโธพุทโธไม่มีที่อาศัย ช้างใหญ่ตัวนั้นก็ยืนนิ่งอยู่ที่นั่นไม่ยอมหนีไปไหน เป็นเวลา2 ชั่วโมงเศษ และคงยืนดักนิ่งอยู่อย่างนั้น นานๆจะได้ยินเสียงสูดลมหายใจ และสูดกลิ่นท่านอยู่นอกมุ้งครั้งหนึ่งแล้วเงียบไป จากนั้นก็เดินกลับไปออกไปทางตะวันตกของกุฏิ แล้วเอางวงล้วงเข้าไปในตะกร้ามะขามเปรี้ยวที่ข้างต้นไม้ ซึ่งโยมเอามาไว้เพื่อขัดฝาบาตรออกมากิน เสียงเคี้ยวดังกรอบกรอบอย่างอร่อยอร่อย ท่านจึงนึกว่ามะขามสำหรับขัดฝาบาตรเราคงเกลี้ยงไม่มีเหลือแน่นอน เมื่อมันกินมะขามเปรี้ยวในตะกร้าหมดแล้ว ก็ต้องเดินเข้ามาในกุฏิเรา คราวนี้ต้องเข้ามาถึงตัวและบดขยี้เราแหลกเป็นอย่างแน่นอน อย่ากระนั้นเลย เราควรออกไปพูดกับมันให้รู้เรื่องกันเสียบ้าง เพราะสัตว์พักนี้มันรู้ภาษาคนได้ดี เนื่องจากมันเคยอยู่กับคนมานาน เวลาเราออกไปพูดกับมันด้วยดีให้รู้เรื่องแล้ว มันคงฟังเสียงเรา น่าจะไม่ฝืนดื้อทะลึ่งเข้ามา หากมันฝืนทะลึ่งพรวดพลาดเข้ามา จะฆ่าเราก็ยอมตายเสียเท่านั้น แม้เราไม่ออกไปพูดกับมัน แต่เวลามันกินมะขามหมดแล้ว ก็ต้องเข้ามาหาเราจนได้ ถ้ามันจะฆ่าเราก็ต้องตาย หนีไม่พ้นแน่นอน เพราะเป็นเวลาค่ำคืน ตาก็มองไม่เห็นหนทางอะไรด้วย พอตกลงใจแล้ว หลวงปู่ขาวก็ออกจากกุฏิเล็ก มายืนแอบโคนต้นไม้หน้ากุฏิ แล้วพูดกับมันว่า พี่ชาย น้องขอพูดด้วยสักคำสองคำ ขอพี่ชายจงฟังคำน้องจะพูดเวลานี้ พอได้ยินเสียงท่านพูดขึ้น มันก็หยุดนิ่งราวกับสัตว์ไม่มีหัวใจ จากนั้นท่านก็เริ่มอธุภาษิตกับมันว่า พี่ชายเป็นสัตว์ของมนุษย์นำมาเลี้ยงไว้ในบ้านเป็นเวลานาน จนเป็นสัตว์บ้าน ความรู้สึกทุกอย่างตลอดภาษามนุษย์ที่เขาพูดกันและพร่ำสอนพี่ชายตลอดมานั้น พี่ชายรู้ได้ดีทุกอย่างยิ่งกว่ามนุษย์บางคนเสียอีก ดังนั้นพี่ชายควรจะรู้ขนบธรรมเนียม และข้อบังคับของมนุษย์ ไม่ควรทำอะไรตามใจชอบ เพราะการทำบางอย่างแม้จะถูกใจเรา แต่เป็นการขัดใจมนุษย์ก็ไม่ใช่ของดี เมื่อขัดใจมนุษย์แล้วเขาอาจทำอันตรายเราได้ ดีไม่ดีอาจถึงตายก็ได้ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ฉลาดแหลมคมกว่าบรรดาสัตว์ที่อยู่บนโลกร่วมกัน สัตว์ทั้งหลายจึงกลัวมนุษย์มากกว่าสัตว์ด้วยกัน ตัวพี่ชายเองก็อยู่ในบังคับของมนุษย์ จึงควรเคารพมนุษย์ผู้ฉลาดกว่าเรา ถ้าดื้อดึงต่อเขา อย่างน้อยเขาก็ตี เขาเอาขอสับลงที่ศีรษะพี่ชาย ให้ได้รับความเจ็บปวด มากกว่านั้นเขาฆ่าให้ตาย พี่ชายจงจำไว้ อย่าได้ลืมคำที่น้องสั่งสอนด้วยความเมตตาอย่างนี้ ต่อไปนี้พี่ชายจงรับศีลห้า น้องเป็นพระจะให้ศีลห้าแก่พี่ชาย จงรักษาให้ดี เวลาตายไปจะได้ไปสู่ความสุข อย่างต่ำก็เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้มีบุญมีคุณธรรมในใจ ยิ่งกว่านั้นก็ไปเกิดบนสวรรค์ หรือพรหมโลกสูงขึ้นไปเป็นลำดับ ดีกว่ามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เช่นเป็นช้าง เป็นม้า ให้เขาขับขี่เฆี่ยนตี และขนไม้ขนฟืน ซึ่งเป็นความลำบากทรมานจนตลอดวันตาย ก็ไม่ได้ปล่อยวางภาระหนักดังที่เป็นอยู่ในเวลานี้ พี่ชายจงตั้งใจฟัง และตั้งใจรับศีลด้วยเจตนาจริงๆ เมื่อหลวงปู่ขาวให้ศีลห้าแก่ช้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงกล่าวต่อไปว่า พี่ชายจงจำไว้ให้ดี และทำตามคำที่น้องสั่งสอนนี้จะได้พ้นจากกำเนิดของสัตว์ ไปเกิดเป็นมนุษย์เทวบุตรเทวดาในชาติต่อไปโดยไม่สงสัย เอาละ น้องสั่งสอนเพียงเท่านี้ หวังว่าพี่ชายจะยินดีทำตาม ต่อนนี้ไปขอให้พี่ชายจงไปเที่ยวหาอยู่กินตามสบาย เป็นสุขกายสบายใจเถิด น้องก็จะได้เริ่มบำเพ็ญภาวนาต่อไป และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาให้พี่ชายเป็นสุขเป็นสุขทุกวัน เอาพี่ชายไปได้แล้วจากที่นี่ หลังจากที่หลวงปู่ขาวพูดเสร็จ ก็เป็นที่น่าประหลาดใจเหลือจะกล่าว ขณะที่ท่านกำลังให้โอวาทสั่งสอนอยู่นั้น ช้างใหญ่ตัวนั้นยืนนิ่งราวกับหิน ไม่กระดุกกระดิกอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งแม้แต่น้อยเลย ยืนนิ่งฟังท่านอธิบายจนจบ พอท่านให้ศีลให้พรเสร็จสิ้นแล้ว และบอกให้ไป มันจึงเริ่มเคลื่อนไหวอวัยวะเสียงดังปึ้งปังปึ้งปัง ราวกับฟ้าดินจะถล่มไปด้วยในขณะนั้น มันเริ่มหันหลังกลับออกจากที่นั่นแล้วหนีไป และไปแบบรู้เรื่องรู้ราวกับคำสั่งเสียทุกอย่าง จริงๆคิดดูแล้วน่าสงสารมาก ที่กายเป็นสัตว์แต่ใจเป็นมนุษย์รู้ดีรู้ชั่วในคำสั่งสอนไม่ดื้อฝ่าฝืน สมเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีกำลังมาก แต่กลับอ่อนโยนด้วยใจที่ระลึกรู้ในคำผิดถูกชั่วดีทุกอย่าง หลวงปู่ขาวชอบเผชิญอันตรายเกี่ยวกับช้างมากกว่าอย่างอื่น ท่านว่าพอผ่านอันตรายจากคราวนั้นมาแล้ว ไม่นานนักก็ไปเจอกับช้างใหญ่ตัวหนึ่งเข้าอีก ที่แม่ปางจังหวัดลำปาง แทบเอาตัวไม่รอดในคราวนี้ ตัวนี้เป็นช้างป่าจริงๆ มิได้เป็นช้างบ้านที่เขาเลี้ยงไว้เหมือนคราวที่แล้ว คือตอนกลางคืน ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่ ได้ยินเสียงมันเดินบุกป่าฝ่าดง และเสียงไม้หักปั้งปังมาตลอดทาง โฉมหน้ามุ่งมายังท่าน และเดินใกล้เข้ามาทุกที จะหลบหนีหลีกไปไหนก็ไม่ทัน จึงตัดสินใจว่าธรรมดาช้างป่าทั้งหลาย มักกลัวแสงไฟ ท่านจึงรีบออกจากจงกรมไปเอาเทียนไขในที่พักมาจุดทีละหลายๆเล่ม ปักเสียบรอบไว้ตามสายทางเดินจงกรมยาวเหยียด คนเรามองดูสว่างไสวตาเย็นใจ แต่ช้างมันจะมองไปในแง่ไหนนั้นไม่ทราบ พอจุดเทียนปักเสียบไว้เสร็จเท่านั้น ช้างก็เดินมาถึงที่นั่นพอดี ขณะที่ท่านเองไม่มีทางหลบหลีกปลีกตัว มีแต่ตั้งสัตยาธิฐาน ขอบันดาลคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ จงช่วยคุ้มครองปกป้องอย่าให้ช้างใหญ่ตัวนี้ทำอันตรายแก่ข้าพระพุทธเจ้าได้ พออธิษฐานจบลง ช้างก็เข้ามาถึงที่นั่นพอดี และหยุดยืนก้างหูตัวผึ่ง อยู่ไม่กระดุกกระดิกอวัยวะส่วนใดๆ ณ ข้างทางเดินจงกรม ห่างจากท่านประมาณวาเศษ ท่ามกลางไฟที่กำลังสว่างไสวอยู่รอบตัวในเวลานั้น ซึ่งมองเห็นช้างได้อย่างถนัดชัดเจน ท่านว่าช้างตัวนั้นใหญ่เท่าภูเขาลูกย่อมๆนี่เอง ท่านเองก็เดินจงกรมไปมาอยู่อย่างไม่สนใจมันเลย ทั้งที่กลัวมันอย่างเต็มที่ ใจเหมือนกับขาดลมหายใจไปแล้ว แต่ขณะมองเห็นมันเดินเข้ามาหาอย่างพึงผายทีแรก มีเพียงความรู้สึกที่เกี่ยวพันกับองค์พุทโธอย่างเดียว แนบแน่นน้อมมาระลึกเป็นองค์ประกัน นอกนั้นไม่คิดเห็นอะไรเลย แม้ช้างทั้งตัวที่ใหญ่เท่าภูเขาลูกย่อมๆมายืนอยู่ข้างทางเดินจงกรมก็ไม่ยอมส่งจิตออกไปหามัน กลัวจิตจะพรากจากพุทโธ ซึ่งเป็นองค์พระสรณะอันประเสริฐสุดในเวลานั้น พุทโธกับจิตกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนใจหายกลัว เหลือแต่ความรู้กับคำบริกรรมพุทโธ ซึ่งกลมกลืนเป็นอันเดียวกัน ช้างตัวนั้นก็ยังคงยืนดูท่านแบบภูเขา ไม่ยอมกระดุกกระดิกตัวเลยขณะนั้น หูกางพึ่งราวกับจะแผ่เมตตาให้ก็ไม่ยอมรับ เพราะลักษณะท่าทางที่มันเข้ามาหาท่านที่แรกเหมือนจะเข้ามาขยี้ขย่ำอย่างไม่มีรีรอแม้แต่ชั่ววินาทีเลย แต่พอมันมาถึงที่นั่นแล้ว กลับยืนตัวแข็งทื่อราวกับสัตว์ไม่มีหัวใจ พอจิตกับพุทโธเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ท่านก็หายกลัว มีหนำยังกลับเกิดความกล้าหาญขึ้นมา สามารถจะเดินไปหามันได้อย่างง่ายไม่สะทกสะท้านอะไรทั้งสิ้น ช้างตัวนั้นยืนอยู่ที่นั่นเป็นเวลาชั่วโมงเศษ ไฟเทียนไขชนิดดีๆยาวๆที่จุดไว้ บางเล่มก็หมดไป บางเล่มก็จวนจะหมด มันจึงได้กลับหลังหัน แล้วเดินกลับออกไปทางเก่า และเที่ยวหากินในแถบบริเวณนั้น เสียงหักไม้กินเป็นอาหารสนั่นป่าไปหมด จากคราวนั้นมาแล้ว จะไปเที่ยวและพักอยู่ในที่ไหนเช่นไรก็ไม่คิดกลัว เพราะเชื่อธรรมอย่างถึงใจแต่บัดนั้นเป็นต้นมา สมกับธรรมบทว่าพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติ ไม่ปล่อยให้ตายแบบจมดินจมน้ำแบบขอนซุงแน่นอน หลวงปู่ขาวท่านบอกว่า ความรู้เรื่องของจิตของธรรมอย่างถึงใจ ย่อมรู้กันในเวลาคับขัน ถ้าไม่คับขัน จิตมักเล่นตัว ยั่วเราด้วยกิเลสชนิดต่างๆไม่มีประมาณจนตามแก้ไขไม่ทัน ยอมให้มันข้ามศีรษะไปมาต่อหน้าต่อตา ประหนึ่งไม่มีความสามารถหักห้ามตามแก้มันให้หลุดไปได้เลย พอเวลาเข้าที่คับขันจนมุมจริงๆกำลังของจิตของธรรมไม่ทราบว่ามาจากไหน ใจก็หมอบและเชื่อเราเชื่อธรรมไม่ฝ่าฝืน กำหนดบังคับให้อยู่อย่างไร หรือกับธรรมบทใดก็อยู่อย่างนั้นไม่ขัดขืน คงจะเป็นเพราะความกลัวตาย จึงกลายเป็นจิตว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อดึงในเวลาเช่นนั้น น่าจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่พระธุดงค์กรรมฐานชอบเข้าแต่ป่าแต่เขา ทั้งที่กลัวตาย และใจหนึ่งไม่อยากเข้า หลวงปู่ขาวบอกกับพระลูกศิษย์ลูกหาว่าสำหรับจิตผมเป็นเช่นนี้ ส่วนจิตท่านผู้อื่นนั้นไม่ทราบได้ แต่ถ้าตั้งใจฝึกถึงเหตุถึงผลจริงๆก็น่าจะเหมือนกัน เพราะจิตเป็นที่สถิตอยู่แห่งธรรมและกิเลส ที่ทำให้มีความรู้สึกกล้า รู้สึกกลัว รู้สึกดีชั่วต่างๆเช่นเดียวกัน การฝึกที่ถูกกับเหตุผลซึ่งเป็นจุดหมายของธรรมจึงสามารถทำให้กิเลสชนิดต่างๆยอมจำนนหมอบราบและสิ้นสูญ จนไม่เหลือเป็นเชื้ออีกต่อไป